ยสบายดีเด้อ
สบายดี
โดยสบายดี
มาแต่บุญมาผู้เดียวนี้
มานำหมู่เพิ่นนั่นน่ะไปซื้อรถอยู่
อ๋อเพิ่นยังซื้อรถ
อ๋อ
ซื้อท่านได้
ซื้อรถใหญ่นี่
ว่าเพิ่นว่าสิมาหาเอามือนี่รถ
โอ้เอาดีแล้วเนี่ยเด้อ
โทษหาซุมเจ้าไปเลาะซะ
อ๋อสบายดีพี่น้องกับสบายดีสวัสดีเด้อเนาะตอนนี้ก็ มารับทางอ่าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นมา จากต่างประเทศเนาะเป็นพ่อฮักของน้องแตเพิ่นโดยสบายดีเด้อ
สบายดี
โดยสบายดี
มาแต่บุญมาผู้เดียวนี้
มานำหมู่เพิ่นนั่นน่ะไปซื้อรถอยู่
อ๋อเพิ่นยังซื้อรถ
อ๋อ
ซื้อท่านได้
ซื้อรถใหญ่นี่
ว่าเพิ่นว่าสิมาหาเอามือนี่รถ
โอ้เอาดีแล้วเนี่ยเด้อ
โทษหาซุมเจ้าไปเลาะซะ เพิ่นว่าสิหา
อ๋อ
มึงเทียบกับมือหึ่งสิมาหับ
โดย
อ๋อ
รถไปนำเจ้าสิไปม่วน
อ๋อ
แต่ว่า
โดย
คือว่าได้รถบอต้าก็อาจสิต่ำอาจสิบ่บ่กว้างปานใดเด้อ
โอ้ รถวัยรุ่นตะวันนี่
วัยรุ่น
ให้เพิ่นเบิ่งเพิ่นจะรถวัยรุ่น
ผ่อนเอายังผ่อนบ่เบิดอยู่ผ่อนเรื่อย
พอนเบิดเหลือเท่าใดฮะ
อ่ากะบ่ได้ว่าเดือนเท่าใดดอกมีแต่ว่ายืมยืมเรื่อยใช่ยืม
เพราะว่ายืม ยืมเงินเอื้อยเพิ่นใส่
จะกี่จุดกัน
โอ้
อ่ายืมยืมเพิ่นสองแสนห้าหมื่น
เออกี่บ่
สองสองแสนบาท
โอ้ บ่เป็นหยังยังจังเราก็เบิดดอก
เออเอาเอา โดยโดยมี
โดย
เลยเนาะ
แต่ว่าอ้ายเพิ่นเอามาแต่สหรัฐอเมริกาพี่น้องให้ซื้อให้ยาเนาะ
อย่างเงี้ยเนาะ
โอ
ต่อให้กัน้นั่นแหละ
เป็นสิอาญาเนาะ
อ่าสิไปเคสใดก่อนอ้าย
สิไปหาไผก่อน
น้องแต่ก่อนบ่
นางแต่เพิ่นว่าอย่าไปเฮือนเพิ่นก่อนเพิ่นแล้วเพิ่นจะขี่นำหั้นนะแล้วไปเฮือนอันน่ะ เฮือนเฮือนนางแดง
โอ้นางแดงนี่
น้องแดงอยู่พี่เนาะ
อยู่ไกลนะ
อยู่ไกลจากเฮือนน้องแต่หลายเด้อ
อยู่ไกลจากเพื่อนน้องแต่หลายเท่าเลยนะ
ไกลถึงบ่
ไกล
โดยไกล
โดย
นอก
กัน
นอกแต่ว่า
เพราะว่าอ่าเพื่อนน้องเด็กน้อยนี่ใกล้กับอ่าบ้านชุมน้องที่ใด
โดยใกล้ใกล้ครับอ่า
เพิ่นเพิ่นสิบ่เครียดเพิ่นว่าไปรับเพิ่นเด้อเพิ่นว่า
เออถ้าว่าไปไปฮับไปไปฮับได้อยู่นะแต่ว่าแบบว่า อ่าไปเฮือนไอ้เก้าบ่สิหรือว่าเฮือนน้องนาบ่สิ
ได้อยู่
ใกล้กัน
เจ้าเจ้าเอาเบอร์โทรเพิ่นพาเพิ่นใหม่เนาะ
โดยแต่ว่า
โดย
ครับ
สิพาเพิ่นมาเฮือนน้องแตงเฮือนน้องแตงนี่ย่านมันค้ำอะนะ
น้องน้องแดงน้อยนี่โอ้
แม่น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 
หรือว่าถ้าเพิ่นบ่ซีเรียสอีหยังก็บ่เป็นหยังเพราะว่าเพื่อมาส่งอ้ายเพื่อหยังอ้ายแล้วมันไกลนะ เพื่อสิกลับไปดงบางแง้วอีกมันไกลนะ
โอ้ไกลเลยฮะ
ไกลไกล
อืม
เอาเอาเอาเดี๋ยวแต่มันสะดวกเนาะ
โดย โดยโดยโดยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
โดยโดย
โดย
ล้มกันกับน้องแต่เพิ่นไหมพี่น้องเลย
เจ้าเจ้า
โดย
โดยอ่ะสบายดีนะอ้าย
โดยสบายดีเนาะพี่น้องเนาะ
ไปอ่ะเดี๋ยวอ้าย
มาลุ้นลุ้นชมเบิ่งว่า
ก่อนโอ้ใจเด้อ
รุ่นส้มเบิ่งพี่น้องเอ้ย
สิไปอ่านี่อยู่เขตใดก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นเนาะเพราะว่าทางอ่าอ้ายเพิ่นก็มาแต่สหรัฐอเมริกาเพิ่นพี่น้องเอ้ยเป็นพ่อฮักของอ่า
ไว้ทางหลังเนาะพี่น้องเนาะ แล้วโอเคพี่น้องเลย
น้องแต่เพิ่นเนาะอ่ะสบายดีบ่เวียด
สบายดีเนาะ
โดยเนาะ พี่น้องเอ้ย
นี่แหละมากินข้าว
เป็นทางพี่เนาะฮะ
แล้วเฮากันเนาะ
ครอบครัวไอ้หมา ครอบครัว
คือพ่อฮักน้องเตนี่เพิ่นก็สิได้เดินทางมาเยี่ยมครอบครัวหลายครอบครัวอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะก็มีแต่ว่าประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเราไปพบไปพ้อกันต่อเนาะพี่น้องเนาะ
บ่ได้เคยอ่า
ทางน้องเตก็ตื่นเต้นว่ะเนาะพี่
เจ้า
อ่าฮู้จักกันแบบว่าล้มกันอะไรอย่างเงี้ยนะ
น้องเอ้ย
อ๋อ
ได้ยินน้องเตว่าอ้ายว่าซั่นน้องหาอ้ายได้บ่ไปรับพ่อ
แม่
แหน่ว่าซั่นเพิ่นมาแต่ไส
แม่
เพิ่นว่ามาแต่ต่างประเทศพุ่นแหละอ้าวไปน้อว่าแล้วจังเห็นอ้ายโทรมา
แม่
ตอนแรกก็บ่ได้ฮู้ว่าน้องแต่เพิ่นมีพ่อฮักเนาะบ่าวต้า
โอ้ยบ่ฮู้แล้ว
อ่านลาวบ่เป็นเด้อันนี้เพิ่นว่าหยังนี่
อ่าโดยเพิ่นว่า
โดยเพิ่นน่ะ
โอ้อันนี้อันนี้เบาเบาสี
โอ
โอ้
แสดง้ว่า
ว่าสี
สรุปแล้วเป็นคนเดียวกันบ่กับว่าสีเพิ่นเฮ็ดคลิปลงว่ามีผู้ใหญ่สิมาเยี่ยมทั้งน้องแดงน้อยตอนน่ะโอ้
แม่ แม่นตัวนี้นะ
โอ
แม่
เพราะว่าเห็นในคลิป้ว่าสีเพิ่นเพิ่นไปหาน้องแดงน้อยมื้อนั้น
แม่นแม่นอ่าอ้ายนี่แม่นผู้อันน่ะครั้งที่แรกซอยนางแดงนะ
โอ
โอ
สร้างเฮือน้
้
บอกให้ให้ให้บ่าวพามี
โอ
โดย
ว่าอยาก้เฮ็ดเฮือนเฮือนเฮือนอ่าอ่าเฮือนเฮือนดินน่ะนะ
โดยโดย
โอ้ป่านนี้จึงได้พบพ่อเพิ่น
แล้วเพิ่นบ่เฮ็ดเพิ่นบ่เฮ็ด เพิ่นว่าฝนมันตกมันสิเฮ็ดบ่ทัน
เออ
โอ้
ก็เลยเฮ็ดเฮือนนั้น
โดยโดยโดย
หลังใหม่ไปก่อน
กะ
แม่นให้ให้อยากให้เพิ่นเฮ็ดเพิ่นบ่ยอมเฮ็ด
แต่อ่าอันนี้ความคิดของของน้องอะนะมันทันเพื่อฝนที่ตกแต่ว่า
เออ
แม่น
เงินพอแต่ว่าเงินพอแหละสร้างนี่เพิ่นเฮ็ดบ่เกินสามเดือนได้
แม่นแม่น
แต่ว่าเฮือนหลังน้อยนี่ก็สองเดือนไปไป
บ่ บ่บ่บ่ฮอดได้บ่ตาสามเดือนเต็มที่สองเดือน
หนึ่งมาน่ะถ้าฝนตกเราก็โจะไว้ก่อนเนาะ
อ่า แม่นแม่น
เพราะว่าเราก็สามารถโจะได้เนาะฝนบ่มีเราก็จั่งเฮ็ดต่อหั้นนะเพราะว่าเพิ่นก็มีอีกเรือนหลังหนึ่งเพิ่นนอนอยู่เด้
เพิ่นเพิ่นแบบ บัดนี้อันผู้ผู้เอาเสามาผัดไปเฮ็ดแล้วจักเอาเสามาเอา <laughs> บางสิก็เอาเสามาตีแล้วแล้วเสาเอาเอาเสาอ่อนมาก่อนแล้วก็มันผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฮู้แล้วก็เพิ่นก็เป็นดินเลยแหละซั่นนะ
แต่ว่าเสาน่ะมีแล้วได้
จบ บ่มีแล้วเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเฮือนแล้วจะมีเสา
โดย
เอ้ยวันนี้วันนี้วันนี้มันก็มันก็มันก็ทุเรศแล้ว
อ่ามันมันเป็นสองต่อเนาะอ่ามันมันเป็นสองต่อ
ทุเรศแล้ว วันนี้มันยากยากแล้วมันนี่เพราะว่าว่ามันเฮ็ดเมื่อยเด้เมื่อยเด้มันเฮ็ดแล้วเด้โอ้ยังอันนายเธอสิสอนเจ้าใส่ จี พี เอส บ่เลย
โดยครับโอ้งงๆอยู่นะ
อือฮึ พากันงงอ่ะ
เดี๋ยวสิบอกเด้ออันน่ะ
โอ้
น้อง
จะ
ยว่ะ
กดมั่วซั่วไปซื่อๆได้อ้าย <laughs>
มันมี มันมีสองแบบ เอาเอา Google อันน่ะเบิ่งเด้อเอา Google เนาะ
เลย
โดย
โอ้ต้องต้องต้องเข้ามานี่ก่อนบ่อ้าย
สมมุติว่าสมมุติสมมุติสมมุติว่าสีฟ้านี่จะอยู่นี่แม่นบ่
โดย
โดย
สมมุติว่าจะไปไสแม่นบ่
เอาเบิ่งเอาเด้อบ่เวียด
สสมสมมุติว่าจะจะไปนี่แม่นบ่จะจุ่มโลดนี่เห็นบ่เดี๋ยวจะบีบตัวนี้โลด
โอ
นี่มันก็พาไปโลดนะ
้
โอ
จะจุ่มใส่มองมองโลดเห็นบ่
้
นี่เดี๋ยวพากันงงอยู่
เอ้ยว่าสาว
กดมั่วซั่วไปซื่อได้อ้ายเอ้าคือสิแม่นตัวนี้แหละว่ะ
เจ้าเจ้าสิสอนสิสอนเล่นดอกสิสอนเล่นดอก
เออนะ
โดยโดยโดย
สาวสิริเราพาไปถือไปเป็นอยู่เนาะเอาไปมาเพิ่นแฮ่งเก่งกว่า
เจ้าเจ้า สมว่า สมว่าอันมีมี hotel ได้จะจะตีซื้อใส่รถ
เอา
แล้วบีบมันพาไปโลดคือว่าเจ้าหูนะบ่บ่
อืม
กะกะเขตนี่นี่ซอยใดก็พอฮู้อยู่อ่าอ้ายแต่ว่าบ่ฮู้ว่าโรงแรมนั้นน่ะมันอยู่ไส
โอ้
เพราะว่าบ่ได้ใช้บริการ
บ่บ่จะตีจะตีจะตีซื้อใส่รถ
อ่า โดย
เดี๋ยวจะจะก็อันน่ะไปนำไปนำไปนำอันน่ะ จี พี เอส มันมันพาไปโลด
โอ
นี่แหละ
้
คือทาง
จังว่าใช่ว่าเออว่าไอ้อ้ายเพิ่นส่งกันแบบว่าฮู้แบบหยังมาให้สินะ
โอ้ส่งหมดส่งแนวเลย G อัน จี พี เอส ก็ส่งรูปก็ส่ง
เออ จังว่าโอ้ยว่า
ยังงงอยู่ที่ทางน้องก็ได้
ก็เลยส่ง
อ่ากับอ่าก็ไม่ได้ช่วยนะลงใส่บาตรแน่ไอ้ลงลง
โอ้สาธุ
อ่าลงใส่บาตรก็วันศีลบัดนี้เราเพิ่นร่วมกันเรื่องสิ
โดย
อ่าเฮ็ดบุญเพิ่นเฮ็ดบุญในวัดอ่าก็
เจ้า
อืม
เลยเว้าแพ่เรื่องบุญเรื่องหยัง
บุญ
อะไรหึงไปเนาะแน่เนาะ
แม่นแม่นก็เลยโดนแน่นะ
บุญศีลบุญธรรมเนาะ
แม่นโว้ยว่าอ้ายเพิ่นคล้องแล้วว่ะ
เนาะ
ว่าตาว่าฟ้าวฟ้าวอ่ะ
โอ้ลูกแต่อันน่ะหกโมงตอนเช้าเนี่ยยันเจ้ามาไวเห็นนะ
อ๋อ
โอ้
ตี
เนาะ
มันถ่าจะนอนเก้าโมงกว่าสิบโมงเนาะ
รอท่าอยู่ เจ้า รอท่าอยู่ตัวห่วยบ่มาเทื่อพอดีหิวข้าว
อ้าวเพราะว่า เพราะว่านัดกันนะแปดโมงหาเก้าโมงอะนะบัดนี้บอ
แปดโมงเก้าโมง
เออ
ต้าบัดเลยนะบัดนี้พอ
เจ้าเจ้า
เนาะ
ลงวัดแล้วมันมันบ่เป็นคือคิดนะนะ
อ่าลงวัดเพิ่นแล้วโมงโมงหนึ่งโมงสองโมงพุ่นได้นี่เจ้านี่ยังยังมาไวอยู่นี่นี่
อ่า
เนาะ
ป้
เพราะว่า
ลงวัดคือทางบ้านน่ะสองชั่วโมงแน่เนาะว่าตาเนาะ
าโธ่ แม่
แม่นสองสองสอง
สองชั่วโมงดีๆเลย
ชั่วโมง
บางเทื่อเกินเกินอีกก็มีไอ้
เพราะว่าถ้าว่าเพิ่นมีเวียกงานเรื่องบุญเรื่องศีลเข้ามาอีกก็สิโดนไปอีกเนาะ
แม่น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 
เนาะ
โอ้เจ้ามีเจ็ดสิบ เจ็ดสิบกว่า พันแน่เนาะ สับสับ
คือคือเงินของน้องน่ะอ่าจังใด มันมันอันนี้แหละแบบว่าเอาของเอื้อยมาใช้สินะหลายๆคนก็เอออ่า
พูดคุยเรื่องรถเนาะเว้าเรื่องรถ
แม่นบ่
ยังบ่ตา
บ่ต้าเพิ่น
ว่าบ่ได้เงินคือออกรถได้สินะ
อ๋อ
อ่ากะ
เงินสะสมมาหลายปีเลยเนาะ
ก่อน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 สิได้รถก็ต้องต้องเป็นหนี้อ่านะแต่ว่า อ่าเพิ่นเพิ่นก็ว่าเอ้าคือคืออ่าได้รถได้ลากมาขี่นะ
โอ้จะหมดแล้วรถจะรถเบิด
แต่ก็อาจอาจอาจจะบ่นิ่มซำซำแบบอ่าจังไดอ่ะ
จังได๋
อ่าสีประตูหรือว่าของเดิมๆจากโรงงานนะเป็นตีนเป็นหยังมันสินะ
โอ้ เจ้าเจ้า เจ้าจะได้จะมีรถสองคันจังหน่อยนี่
เอ้า
คือว่าซั่นเนาะ
มีแต่รถจักรนั่นแหละ
โอ้รถรถใหญ่นะเอาสี่ประตูใหญ่ๆเลย
อ๋อ
โอ้ตะ
โอ้
เออสาธุ
สาธุ
ถือเลขแล้วซะเนาะบ่ต้าเนาะอ่า
เลข อายุ
กันรถจักรนี่ก็ยังสิพอสวดอยู่เนาะบ่ต้าเนาะอ่าคือว่าแหละ
เออ
บ่ต้าก็จนเสียน้ำหูน้ำตาเนาะ
เอารถจักรเสียได้อ่ามีมีรถรถจักรน่ะเสีย
เออเออปะอันนี้ เอ้า
รถจักรเสียอะไรก็
มีคนหลักบ่
แม่นคนรักของน้องก็ยังเสียคือกัน
ถึกถึกลัก
โอ้
อ่าของน้องแววตาเฮียเฮียได้สองเดือน
สองเดือน
สองเดือนปลายๆแหละแล้วก็ต่อมากับของน้อง
อ๋อ
โจรหลาย
จนหลายรถลักรถจักร
โอ้
กับหนึ่ง
หลาย
สะโพกขยาม
โจรหลายหนึ่งมากะบ่ได้ ใส่ล็อกใส่หยังมันโดยที่แบบแน่นหนา
คือแบบว่าเราพอเฟิร์นน่ะเนาะ
แม่
เนาะ
โอ้มื้อจังได๋ อยู่เฮือนนอน
คือกันคือกันของน้องก็ได้
เพิ่นเพิ่นลืมเพิ่นลืมเอาขึ้นนั่นน่ะขึ้นเฮือน
อืม
หักคือว่าบกบ่คือว่าบกลืมเนาะ ลุกลุกมาหายไปเลย
อื
โอ้ผู้เดียว
ม
ทางของน้องคักแล้วนำนำอันนำหลังเพิ่นก็เห็นอยู่แต่ว่านำบ่ทัน
ครับน้ำหลังเลยเด้อน้องแววตาครับ
โอ้คันคันนับหลัง
ตอนตอนเว้นเลยรถอ่าน้องแววตาเพิ่น
แม่นตอนเว้นเลย
คันนับ
พ่อพ่อน้องนี่เฮ็ดเรือนอยู่แล้วเพิ่นเฮ็ดเรือนอยู่เพิ่นก็ป้าไว้อันวังมันโฮมนะข้างหลังบ้านเพิ่นน่ะนะ
โอ้
กลางเว้นเลย
คืออ่าไปเฮ็ดงาน
กลางเว้นเลยโลด
โดย
โอ้ อ้าตัวเก่งหลายพวกนี่
โดย
แม่น
เก่งหลาย
ล็อกล็อกข้างแน่ล็อกอย่างดีเลย
จอดได้บ่ตาเอ้ย
ล็อกล็อกล็อกยังดียังใครได้ซื้ออยู่
แม่น
ไปได้เซย
โอ้
เพิ่นเอากระแจอันปลอมเพิ่นเลยเนาะซบเข้าไปแล้วก็บิดไปเลย
โน
จักจักสิก็เจ็บปลอมจักสิแบบใดละ
เนาะ
เขาว่ารถรถ Honda นี่ราคาสูงแบบมันดีที่สุดเขาลักเก่งเลยเนาะ
โดย
อืม
ห้าหมื่น
ได้หาหมื่น
ห้าหมื่นห้าห้าหมื่นสาม
ห้าหมื่นเนาะ
แม่
แล้วแต่ช่วงเรตเงิน
บาทบ่
แต่ว่า
ขึ้นลง
ห้าห้าหมื่นบาท
ห้าหมื่นบาท
ห้าหมื่นบาทหกหมื่นบาท
โอ้ยได้หลายเลขเลย
อืม
คือว่าอ่อนและอ่าทางนอกนี่ก็บืนใช้ซุมื้อนี้ก็ยังบ่เห็นส่วนเห็นทางอยู่
นี่ ห้าหมื่นบาท
<laughs>
ยากยาก
ห้าหมื่นอันนี้ห้าหมื่นแม่นบ่
เนี่ย
โดย
โอ้
หาเงินอยู่บ้านนี่ยากนะ
โอ้พันสี่ร้อย สามสิบดอล
อ๋อ
ว้าต
ใหม่ๆบ่แบบรถคันใหม่บ่
แต่
แม่น
มือหนึ่งเลยอ่ะ
มือหนึ่งเลยโอ้
โดย ออกออกจากห้านเลยแกะกล่องเลย
โอ้ก็ถืออยู่เนาะ
<laughs>
ถ้าว่ารถแบบ
อ๋ออ้ายเพิ่นว่าซำนี้บ่ถูกเด้บ่ตะ
<laughs>
บ่ญี่ปุ่นญี่ปุ่นน่ะมอง มองหกพันฮะ
ภาษี
สิบพันเหรียญ
ภาษีแพง
หักเขาหักหักจักมันใหญ่กว่านี้
โอ
เออ
้
ซ้ำนี้แบบ
โดยโดยโดย
แบบ
ราคาถือ
รถของบอต้าค่าผัดอันมันสิแพงกว่าเนาะบอต้า
อ่าโตที่อันนั่นน่ะมันมันเป็นอันเว็บไอ
เจ้า เว็บไว้
อ่าเว็บไอนี่สิถูกกว่าเว็บไทยหน่อยนึงอาจสิแพงกว่าเว็บไทยหน่อยนึง
เจ้าเจ้า
อ่าสิลื่นกันประมาณสองหมื่นสามหมื่นปลายๆอ่าแล้วแต่ตัวท็อปตัวบ่ท็อปสินะ
เจ้า เออ
เลยเนาะพี่น้องเนาะมีแต่ว่า
โอ้ลืมลืมจะสิจะสิพาไปซะดี
อ่าสิไปแตกเงิน
โอ้เจ้าเจ้าเจ้า
แต่ว่าแต่ว่ายังไกลนะอ้ายยังไกลกว่าสิฮอดสิเนาะ
บ่เป็นบ่เป็นหยังเนาะ ขี่ขี่มวนไปเนาะ
เออ
แม่น
โดย
โดยเนาะ
นี่แหละจังว่าถ้าว่าสิเอาน้องแต่ไปนำจนฮอดเพื่อนน้องแดงน้อยแหละ
โอ
ปาโทษเพื่อย้อนกลับไปส่ง
้
อ้ายอ้ายก็เว้าอยู่อ้ายก็ว่าอยู่มันมันไกลเด้อ
น้องแดงน้อยอีกอ่า
จะเป็นตัวอ่ะเป็นตัวอ่าตัวข่อยนะว่าโอ้ยเงินข่อยนี่ไกลกว่า
อืม
มันเฮือนแดงยังยังยังมามามาเฮือนข่อยก่อนเฮือนข่อยไกลก่อนนั่นน่ะ
โดย
อ๋อ
แต่แท้บ่ได้แม่นเนาะ
ถ้าว่าถ้าว่าอ้ายว่าอ่า
เป็น
น้องแดงนี่บ่บ่ไกลซำน้องอ่าแต่ได้เนาะว่าตาเนาะถ้าว่า
แม่น
แม่น
ตีกลับเข้าไปหาน้องอันนี้เพิ่นก่อน
แม่นแม่นเพราะว่า อยู่เซโนมันต้องฮอดเฮือนแดงนางแดงก่อน
แม่น
โดยแม่นแม่นแม่น
อ่า แต่ว่าคือเป้าหมายอ้ายแล้วบัดสิไปหาน้องน้องแต่ก่อนสินะ
โดย
ถ้าสิไปหาน้องแต่ก่อนปึ๊บบัดสิอ่าเอาน้องแต่ไปนำบัดนี้
ถึงจะ ได้ แม่น
จวดไปหาน้องแดงบัดนี้
แล้วมันสิยาก
มันก็เปลืองน้ำมันแล้วก็เสียเวลาอีกมันก็คำเจ้า
อ่าบัดสิ อ่าบัด
อย่ามันคำแห้งหั้นนะ
อ่าบัดสิจวดกลับไปส่งแล้วอีกสินะมันมันไกลบัดจวดกลับลงมาส่ง
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
คำว่าน้องคำว่าน้องเพิ่นบ่ได้ไปนำน่ะคำน้องแต่บ่ได้ไปนำมันก็สิอันนี้กว่าเนาะเพราะว่ามันจะส่งแต่อ้ายเพิ่นอย่างเดียวมันก็สิบ่
อ้ายเพิ่นอีก อืม
เพราะว่ามื้ออื่นนี่บ่พบนางแดงเพิ่นไปโรงเรียน
คำแฮง
โดย
เพิ่นอยู่แต่วันเสาร์วันอาทิตย์เพิ่นว่า
อืม แม่น
โดย
อ่าคือเฮือนน้องน้องแดงนี่มันใกล้กันกับนาของของน้องนี้ใกล้กัน
ใกล้กับแถวบ้าน
แม่นใกล้ใกล้ บ่บ่ไกล อ้ายอ้ายสิแตกในห้างแลกเปลี่ยนเงินตราหรือว่าแตกตามธนาคารอ้าย
อ๋อ
แต่ว่าห้างแลกเปลี่ยนเงินตรานี่สิไวสิไวกว่า
เอาตัวนั้นเนาะมันมันมัน
อ่าถ้าว่า
ยัง
ถ้าว่าธนาคารเลยมันได้ต่อคิวอ่าแล้วก็ได้
เอาเอาไว้เอาตัวไว้นะ
อ่าได้ต่อคิวได้เขียนแบบฟอร์ม
ร้อยหนึ่งอันน่ะสองล้านสามแสน
อาจจะได้มื้อใดมันมันมันขึ้นนะแต่ว่ามื้อใดบ่ขึ้น
มันก็อิงตามเรตตาเงิน
อีอิงตามเรทมือขึ้นมือลง
นี่ก็ อ่า ก็อาจจะบ่ได้
เออ
ทางอ้ายเพิ่นก็แวะอ่ามาแลกเงินเนาะพี่น้องเนาะเป็นเงินเอาเป็นเงินกีบไปซื้อเครื่องของไปฝากไปต้อน
โอ้มีแต่ใบไม้บ่อยากใส่เลย
ฮะ
ฮะ
มีแต่ใบไม้บ่อยากใส่เลย
ฮะ ว้า
โอ
เอาไว้เลยนี่
้ อ้ายเพิ่นว่ามีแต่ใบไม้
มีแต่ใบเอี่ยมเนาะ
ปอทุก
มีใบไม้
หากออกมาจากธนาคารแน่นี่
ได้ปึกหนึ่งเลย
อ่า
เหลือมมามะ
งามหลายเนาะ
ก็ก็มันมีหลายบ่อนอยู่อ้าย
งามเนาะ
อ๋อ
เออพี่น้องเอ้ยเนาะก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยมารอลุ้นรอชมกันเนาะว่าทางอ้ายเพิ่นสิไปหาครอบครัวใดแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ
มีหลายบ่อนอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวสิ อืม
ตอนนี้ก็ได้
น้องน้องขอเรียงคลิปแป๊บนึง
พี่น้องเอ้ยเนาะก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะคลิปนี้ก็ได้ก็ถ่ายคลิปไปก็ถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อเนาะเอาเนาะทางบ่าวเวียดสบายดี
เนาะเนาะสบายดีเด้อเนาะ
สบายดี เนาะพี่น้องเอ้ย
ล้านสองละ
โอ้ยเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ยก็ได้หลายนาทีแล้วก็สิขอ
อ่าใช่ไปถ่ายคลิปได้เคยมื้อ
อ่า
เจ้าเจ้า
ลาไปก่อนพี่น้องเนาะ
อ๋อ
ไปพบไปพ้อกันในคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยเนาะคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เนาะ
จะเกิดมายังเคย นุ่งเครื่องตัวละสองสามล้านเด้อได้เฮ้ย
โอ้จะได้บ่แวะก่อนนะนั่น
โยเนาะไอ้แล้วว่าตัวตัวไหนก็ไอ้
ตัวละร้อยดอลบ่
อ่าล้านสาม
กลัวลอยกลัวตัว
ร้อยร้อยกว่าดอล
ว้าโต
เบิ่งนี่
สองล้านปลายโห
ตัวละสองล้านสองล้านสามสองล้านสี่
เป็นเงินกีบเฮากะ ครั้งแรกในชีวิตได้ดิเนาะ
ว้ายมือจนสั่นหมดแล้ว
ที่ว่า อ่าได้สิได้นุ่งเสื้อราคาแพงเนาะ
พอจะเกิดมาก็อย่างนี้
เออ
เดี๋ยวพอดีเจ้าเนี่ยเนาะ
เออ
เออ
เออเนาะทางงานเพิ่นเอาเสื้อให้พี่น้องเลยเนาะอ่าคลิปนี้ก็สิประมาณนี้พี่น้องเลยเนาะแต่ว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเนาะเอออ่ารับชมกันในคลิปต่อไปพี่น้องเลยเนาะคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเนาะบ๊ายบาย
ได้อยู่ได้อยู่ไอ้
โอ้ยมาซื้อ